บิดบิด
ยกไม่ขึ้น แค่เบะเลย แค่จับโคตรยากเลยมุมนี้ อ่ะปี หาแนวเล่นไปด้วย โอ้ โอ้ โอ้ไม่ขึ้นเลย ขนาดปักศอกยังไม่ขึ้นเลยดู แค่โอ้ โอ้ โอ้
ใช่นี่ข้ารู้แล้ว นี่มันต้องคนละข้าง เจ้า บิดฝั่งนี้ข้าบิดฝั่งนี้อ่ะ
ใช่อย่างเงี้ยไม่ได้ประโยชน์เลย
เดี๋ยว
จะต้องนี่
นี่เดี๋ยว
นี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าข้าแกล้ง แค่อย่างหนักเลย เดี๋ยวจะหาว่าข้าแกล้ง แค่ของแท้ ถ้าไม่พอก็เสริมไปอีก ถ้ามันยังเบาอยู่ เนี่ยเดี๋ยวแบบเนี้ยได้ได้ข้อมือที่ผายเลย
อย่างนี้เนาะ
เนี่ยแบบแบบจับ
นี่ถ้าจับอย่างนี้ล่ะ
แค่ เน้นเล่นปลายมือ นี่ต้องจับคู่นี้ แค่ข้าว่าแบบนี้มันหนักกว่า เหมือนกับเราได้บิดจริงๆเลยแล้วมันคุมยากเนี่ย โอ้ โอ้ เจ๊ แรงบิดที่หายไปปวงหมด
หมดแรง
ยกได้อย่างเดียวแต่บิดไม่ได้ ใช่ โอ้บิดบิดไม่ขึ้นเลยข้อมือแบะเลย โอ้ สองทีหมดเลย เหมือนกับเราโดนเปิดข้อมือจริงๆเลย
ฮุกฮุกสายฮุก
แค่ค้างเอาไว้ โอ้ข้าว่าได้เลยนั่นท่านี้
สายฮุก
แค่นี้
นี่ มา ใช่เรากับงานด้วยตัว โอ้โคตรหนักเลย
แค่เหมือนเหมือนมันเอาหานี่มาถ่วงใส่แขนข้ามันไม่ได้ถ่วงใส่แขนเจ้านะ
ถ่วง
ถ่วงใส่แขนข้า
ใช่เอาอย่างนี้ไปงานแข่งละ กรรมการปรับฟาว
มึงพกอะไรมาตั้งแต่